สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เพจปั้นหุ่นแซบอายุ สามสิบ บวกนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาออกกำลังกายสำหรับคุณแม่หลังผ่าคลอดค่ะ ตอนนี้นะคะปุ๋ยครบหลังผ่าคลอดได้สองเดือนแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะเป็นการออกกำลังกายวันที่ ยี่สิบ ของปุ๋ยแล้วนะคะ ก็เชิญชวนทุกคนนะคะที่มีปัญหาหุ่นพังหลังคลอดนะคะ มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ นี่คือหุ่นคุณแม่หลังคลอดที่ออกกำลังกายมาได้ ยี่สิบ วันแล้วค่ะ แต่ว่าก็อาหารนั้นควบคุมไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องกินอาหารเพื่อเอ่อให้มีน้ำนมมาให้ลูกนะคะ อาหารก็กินเยอะพอสมควรเลยค่ะ มาให้ทุกคนดูหุ่นก่อนอ่ะทุกคนดูหุ่นเช้าวันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายกันท่าง่ายๆค่ะทุกคน ก็จะเป็นออกกำลังกายท่านั่งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนตอนเช้าเลยนะคะ วันนี้วันหยุดเนาะวันเสาร์ เอาละค่ะ เดี๋ยวปุ๋ยจะใช้เวลาออกกำลังกายนิดนึงนะคะ สักประมาณ สิบ นาทีแล้วกันค่ะ เพื่อที่จะปั้นหุ่นนะคะ เพื่อที่จะปั้นหุ่นตอนนี้เนี่ยจิ้มข้างๆเนี่ยเริ่มเจ็บแล้วนะคะ แสดงว่ากล้ามเนื้อเริ่มมาแล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆดูหุ่นก่อน นี่เป็นหุ่นคุณแม่หลังคลอดนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มออกกำลังกายกันเลย ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรายืดกล้ามเนื้อกันนะคะ เอามัดผมก่อนดีกว่า ปุ๋ยขออนุญาตมัดผมก่อน ขออนุญาตมัดผม คลอดครบสองเดือนแล้ว อ้าว เด็กร้อง เด็กเป็นอะไรร้อง เด็กร้องอยู่ค่ะตอนนี้ อยู่กับคุณยาย เด็กร้อง เด็กง่วงนอนค่ะ คุณพ่อ อ้าว คุณพ่อแต่งตัวหล่อแล้ว คุณพ่อแต่งตัวหล่อแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรายืดกล้ามเนื้อกันค่ะทุกคน ยืดกล้ามเนื้อกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยืดกล้ามเนื้อค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทุกคนออกกำลังกายไปพร้อมกับปุ๋ยเลยนะคะ สำหรับคนที่มาดูไลฟ์ย้อนหลังนะคะ แล้วก็เอนตัวไปด้านข้างค่ะ ยืดตัวค่ะ ยืดกล้ามเนื้อค่ะ สำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ ก็จะมีอาการปวดเมื่อยหลังเนาะ อ่ะ เราก็ยืดสะบักหลังค่ะ ยืดกล้ามเนื้อหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบค่ะทุกคน อ่ะ ไปต่อไปค่ะ ต่อไปใครปวดเมื่อยหลังค่ะ ทำท่านี้ต่อ นี่ของปุ๋ยก็จะมีตรงนี้อยู่เนาะ เพราะว่า เอ่อ เป็นในส่วนที่ผ่าคลอดแล้วเรายังไม่อยากยุ่งกับมันเนาะ เอาต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ จะได้ยินเสียงเด็กร้องไปด้วยนะคะ เขมวหน้าท้องเก่งไว้ ขอเล่นส่วนบนก่อนแล้วกัน อ่ะ กล้ามเนื้อมาแล้ว ครบสองเดือนที่ออกกำลังกายได้แค่ ยี่สิบ วันอยู่เลยค่ะทุกคน อืม เลย ไป เดี๋ยวเราจะเล่นข้างล่างนะคะ ก่อนที่จะเล่นข้างล่างเราก็ยืนเล่นอีกสักนิดนึงนะ เรายืนเล่นอีกสักนิดนึงแล้วกันค่ะ ไขว้ค่ะ ไขว้ เกร็งหน้าท้องไปด้วย วันนี้ไม่มีเพลงลืมเปิดเพลง <laughs> ไม่เป็นไร ไม่ต้องเปิดเพลง อ่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราปรับกล้องนิดนึงนะคะ เราปรับกล้องลงให้เพื่อนๆเห็นข้างล่างได้ไหมเอ่ย เอ่อ แสงมันเข้ามาเยอะมากเลย อ่า ชอบความมีเอวของคุณแม่ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มีเอวแต่ก็มีพุงน้อยอยู่นะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะลดพุงนะคะ ยืดกล้ามเนื้อขาค่ะ เอามือแตะปลายเท้าค่ะ นับหนึ่งถึงห้า อ่ะ สลับข้างค่ะ สลับข้าง โอเค วันนี้เราก็เล่นแบบไม่มีเพลงเนาะ ไม่ต้องใช้เพลง เพราะว่าเรารีบ อ่ะ ไป ยืดค่ะ ยืดสะบักไหล่หลัง เพราะว่าปวดเมื่อยแน่นอนเวลาอุ้มลูกเนาะ อ่ะ ยืดค่ะ ยืด กดศอกลง พยายามกดศอกลงนะคะ อีกที รอบที่สามค่ะ ไป โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะเล่น ช่วงล่างนะคะ เราจะเล่นช่วงล่าง ท่านี้เพื่อนๆจะเห็นไหม เห็นอยู่ใช่ไหม หรือว่าปุ๋ยควรปรับมุมกล้องดีอะ สวัสดีค่ะ แม่ๆทุกคน หรือว่าไม่ใช่แม่ๆก็มาออกกำลังกายกับปุ๋ยได้นะคะ ได้ไหมอะมุมกล้องนี้ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวปุ๋ยปรับมุมกล้องใหม่นะคะ อ่ะ ยืดตัว ยืดตัวค่ะ นี่คือยืดไหล่หลังอยู่นะ ยังคงยืดไหล่หลังอยู่ แล้วก็เกร็งหน้าท้องไปด้วยนะคะ ยืดไหล่หลังอยู่ แล้วก็เกร็งหน้าท้องไปด้วย ถามว่าเจ็บแผลอยู่ไหม มันดีขึ้นแล้ว ถ้าลูกไม่ขีดแผลคือไม่เจ็บแล้วค่ะ แต่ว่าบางท่าก็ยังเล่นไม่ได้นะคะ แตะสลับค่ะ แตะสลับได้อะแตะสลับ หนึ่ง สอง เก่งหน้าท้องไปด้วย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก่งหน้าท้องไปด้วย เก้า ทุกคนเห็นลายกล้ามเนื้อปุ๋ยขึ้นไหม สิบ อ่ะ ไปค่ะ ต่อ อ่ะ ยืดขา ถ้ายืดขานะคะ ท่านี้ก็คือเพื่อนๆไม่เห็นนะสิเนาะ <laughs> กดส้นเท้าลงนะคะ มันก็จะยืดค่ะ ยืดกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมันตึงมากเลย เดี๋ยวปุ๋ยจะต้องปรับมุมกล้องใหม่ละ ให้เพื่อนๆเห็น เพื่อนๆดู นี่คือกล้ามเนื้อกำลังมานะคะ ถ้าเรามีเวลาอยู่กับมัน มันก็จะมาเร็ว <laughs> ตอนนี้ผมฟูไปหมดแล้ว ไม่เป็นไร สวัสดีวันหยุดทุกคนค่ะ อ่า เดี๋ยวปุ๋ยขอใช้กล้องตัว เอ่อ ขาตั้งกล้องอันตัวเล็กนะคะ เพื่อนๆจะได้ เห็น โอ้โอ้ ขออภัยค่ะ <laughs> มัน อ่า ขออนุญาตใช้ขาตั้งกล้องอันเล็ก เพื่อนๆจะได้เห็น เห็นไหม เห็นแล้ว อ่า ขออนุญาตปรับหน่อยนิดนึงนะคะ ไปค่ะ <laughs> มา เดี๋ยวเราจะเล่น เอ่อ ในส่วนของสะโพกนะคะ สะโพกแล้วก็เล่นมันจะได้หน้าท้องไปด้วยโดยที่ไม่ต้องซิทอัพอะไรเลยสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ สูดลมเข้าเกร็งหน้าท้องค่ะ อ่า นี่คือไม่เกร็ง สูดลมเข้าแล้วเกร็งหน้าท้อง เอาใหม่ อันนี้คือไม่เกร็งนะคะ นี่คือไม่เกร็ง ปล่อยท้องปกติ สูดลมเข้าแล้วเกร็งหน้าท้องค่ะ แล้วก็ ลองยกขาเตะด้านข้างเบาๆ ยกขาเตะด้านข้างเบาๆค่ะ เตะด้านข้างเบาๆนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ขออนุญาตไม่นับนะคะ ถ้านับแล้วจังหวะการ เอ่อ โฟกัสกล้ามเนื้อก็จะ ไม่ค่อยโดนดีเท่าไหร่ ไป ทุกคนเห็นไหม ถ้าไม่นับเนี่ย จะเกร็งกล้ามเนื้อตรงนี้ได้ดีมากๆเลย แต่ถ้านับนะ สมมุตินะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทุกคนเห็นไหม มันไม่สามารถเกร็งกล้ามเนื้อตรงนี้ได้เลยอ่ะ อ่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ สูดลมเข้าแล้วเกร็งหน้าท้องค่ะ ไปค่ะ ได้ทั้งสะโพกแล้วก็ได้ทั้งหน้าท้องไปด้วยเนาะ อ่ะ เราลองท่านี้ค่ะ ท่านี้เกร็งหน้าท้องเหมือนเดิม ท่านี้ค่ะ นับไปเรื่อยๆ ถ้าคุณแม่เล่นได้นะ อ่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ สูดลมเข้าเกร็งหน้าท้องเหมือนเดิม เปลี่ยนข้างค่ะ ได้สะโพกด้วย ได้หน้าท้องด้วย โอเค อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป ก่อนจะเปลี่ยน ยืดกล้ามเนื้ออีกที กล้ามเนื้อไหล่หลังนะคะ คุณแม่ต้องปวดหลังแน่นอน เพราะว่าอุ้มลูก อ่ะ ยืดอีกที อ่ะ ไปเรื่อยๆ เขมวพุงเกร็งหน้าท้องไปด้วยอ่ะ เห็นเขาทำใน ติ๊กต็อก ใช่ไหม แต่จริงๆ เออ เราก็ทำมานานแล้วนะท่านี้ อืม โอเค อ่ะ ต่อไปค่ะ นี่คือมีภารกิจนะคะ ทุกคนวันหยุดแต่ว่าก็มีภารกิจเดี๋ยวตัดสิน โมเตอร์พีไอดอล ค่ะวันนี้นะคะ อ่ะ ยืดขาค่ะ ยืดขา มีใครเป็นเหมือนปุ๋ยไหมหลังคลอดแล้วขาตึงมากเลยอ่ะ อ่ะ ยืดขานะคะ ตึงตรงเนี้ย ตึงแล้วก็ตึง ตึงไปหมดเลยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเล่นนะคะ ไหล่หลัง เราพาทุกคนเล่นไหล่หลังเนาะ แล้วก็อีกท่าที่เราจะพาเล่นคือท่าอะไร ท่านั่งทวิต โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวปุ๋ยขอปรับมุมกล้องอีกที ปุ๋ยขอปรับมุมกล้องอีกที อ่า เป็นมุมนี้แล้วกันนะคะ จะได้เห็นได้ชัดเจน เห็นไหม เห็นอยู่เนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นไหล่หลังนะคะ ท่านั่งแล้วกันเนาะ คุณแม่หลังผ่าคลอดนะคะ ที่ไม่อยากจะเคลื่อนไหวตรงนี้ ก็สามารถเล่นท่านั่งออกกำลังกายท่านั่งได้เลยค่ะ ชูแขนขึ้น เอียงค่ะ อ่ะ เปลี่ยนข้าง ตึงมาก มันตึงตรงนี้ อุ้มลูกแล้วตึงมาก อ่ะ ต่อไปค่ะ งอแขนลง งอแขนลง งอศอกลง งอศอกลงไป อ่ะ แล้วก็ชูแขนขึ้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ คุณพ่อหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวคุณพ่อต้องไปทำธุระนะคะ แล้วก็เอารถไปล้าง แต่เราทำงานอยู่ที่บ้านค่ะทุกคน อ่ะ ทีนี้ต่อไปค่ะ ทำท่านี้ เมื่อกี้เหมือนท่ายืนเลย แต่ก็นั่งแค่นั้นเอง <laughs> แตกต่างกันแค่นี้เอง นั่ง แล้วก็ทำท่านี้ ดัดแขนไปข้างหลังนะคะ โยกไปมา โยกไปมา หรือว่าจะใช้เสื้อหรืออะไรก็ได้อะ ถือเสื้อแล้วก็โยกไปมาแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เล่นท่านี้ เล่นท่านี้ ดึงศอกลง คุณพ่อกินข้าวก่อนไหมคะ ดึงศอกลง บอกคุณพ่อรอแป๊บหนึ่ง ออกกำลังกายก่อน <laughs> อ่ะ ต่อไปค่ะทุกคน ท่านี้ ศอกชนกัน ดันศอกออก อ่ะ ศอกชนกันค่ะ ดันศอกออกค่ะ ไม่ใช่เอามืออย่างนี้นะคะ มืออย่างนี้ก็ไม่ได้อะไรนะ เหมือนเราตบมือเล่นๆเฉยๆนะคะ ศอกชนกันแล้วดันศอกออกค่ะ ศอกชนกัน ดันศอกออกค่ะ ไปค่ะ หิวน้ำอีกแล้ว ที่มาช้าเพราะว่าไปบีบนมให้ลูกมานะ <laughs> ไปบีบนมให้ลูกมา ต้องบีบนมเก็บก่อนไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวพอไลฟ์เสร็จแล้วเนี่ย ปุ๋ยก็จะเพลินแล้วก็รอบบีบนมก็จะเลทไปเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับท่าออกกำลังกายที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร กระชับหน้าอกด้วย แล้วก็ เอ่อ ลดบริเวณเนื้อปิ้นแถวๆนี้ด้วยนะคะ หรือจะนั่งบิดไปมาก็ได้ค่ะคุณแม่ นั่งบิดไปมาก็ได้ นี่ไม่เห็นออกแรงตรงนี้เลยเนาะ ไม่ได้ออกแรงข้างล่างเลย เราแค่เล่นข้างบนนะคะ เก่งหน้าท้องไปด้วย แนวพุ่ง แนวพุ่งค่ะ อุ้ยกล้ามเนื้อมา ดีใจมากเลยกล้ามเนื้อมา ชกลม ชกลม อ่ะนั่งชกลม คือออกกำลังกายยังไงก็ได้แค่ขอได้เคลื่อนไหวนะคะ มาต่อไปเดี๋ยวเราจะ เอ่อ นั่งบิด นั่งบิดเอวค่ะ ชันขานะคะ ชันขา ชันเข่า แล้วก็เอามือจับไว้ แล้วก็บิดซ้าย ขวา ซ้ายและขวาค่ะ ซ้ายและขวา ต้องเป็นคนที่รู้ตัวว่าตัวเองแข็งแรงแล้วเท่านั้นนะคะ คุณแม่หลังคลอดหลังผ่าคลอดก็รอหลังสามเดือนก่อนแล้วค่อยออกนะ เอาเพื่อความชัวร์ของตัวเองก่อน แต่ปุ๋ยคือปุ๋ยออกกำลังกายมาเรื่อยๆนะ ปุ๋ยรู้ตัวว่าปุ๋ยเอาไหวแค่ไหนนะคะ ใครไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืนตามปุ๋ยนะ แต่คุณแม่ที่คลอดเองอะเล่นท่าแบบนี้ได้เลย คุณแม่หลังผ่าคลอดเนี่ยก็ต้องดูแผลตัวเองด้วย เอนตัวไปข้างหลัง ถ้าเอนตัวไปข้างหลังมันก็จะมีแรงต้านมากขึ้นค่ะ มันจะมีแรงตรงเนี้ยมากขึ้น เอนตัวไปข้างหลังอีก เอนตัวไปข้างหลังอีก มันก็จะเกร็งมากขึ้นนะคะ เอนตัวไปข้างหลังอีก ทำไปเรื่อยๆค่ะ วันหนึ่งก็หลายครั้งได้เลย เป็นร้อยๆครั้งได้เลยนะคะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งบิดค่ะ และบิดค่ะ โยกไปข้างหน้า บิด โยกไปข้างหน้า บิดค่ะ เอนตัวไปข้างหลังให้ได้เยอะที่สุดได้ยิ่งดีนะคะ สำหรับคนปกตินะคะ ส่วนคุณแม่หลังผ่าคลอดก็ อย่าเอนเยอะเลยค่ะ มันออกแรงตึงหน้าท้องนะคะ เอาเท่าที่ได้ เย่พอแล้วค่ะ ออกกำลังกายไปก็กังวลไปกลัวเฮียหิว
ไม่ครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> เกรงใจ เวลามีใครรอนี่เกรงใจมาก <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ
ไม่ได้รอ
วันนี้วันเสาร์กี่นาทีแล้วเนี่ย ปุ๋ยเล่นไปกี่นาที ปุ๋ยก็เล่นพร้อมเพื่อนๆนี่แหละ <laughs> ปุ๋ยเล่นพร้อมเพื่อนๆ เดี๋ยวเราปุ๋ยก็จะยืดเหยียดกล้ามเนื้อไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือท่าที่แบ่งปันให้ทุกคนดู เริ่มยืดกล้ามเนื้อได้เยอะแล้วนะคะ วันนี้เป็นการออกกำลังกายวันที่ ยี่สิบ แล้วค่ะทุกคน คุณแม่มีคำถามอะไรกันไหมเอ่ย เดี๋ยวปุ๋ยจะตอบคำถามด้วยดีกว่า เมื่อวานหายไปนะคะ เอ่อ เพราะว่าโดน Facebook บล็อก <laughs> โดน Facebook บล็อกค่ะ ไลค์ก็ไม่ได้ โพสต์ก็ไม่ได้ อะไรไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยหายไปเนาะ ผ่าคลอดก็ทำได้ใช่ไหม ทำได้ค่ะ คุณแม่ผ่าคลอดกี่เดือนแล้วคะ ปุ๋ยนี่สองเดือนนะคะ ปุ๋ยหลังคลอดสองเดือน <laughs> เพิ่งผ่าคลอดได้สิบสองวันค่ะ พุงเหมือนมีอีกคนในท้อง ใจเย็นๆคุณแม่ สิบสองวันเองอ่ะ เอ่อ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆยุบลงเนาะ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆยุบลงค่ะ แล้วก็ เอ่อ พอมดลูกเข้าอู่ เดี๋ยวพุงมันก็ยุบ ใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้อ่ะมีไปสำหรับปุ๋ยอ่ะมีไป เอ่อ ไปอบตัวกับพี่กล้วยหนึ่งครั้งนะคะ ไปอบตัวสมุนไพร แล้วก็แบบคิดอยู่ว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะไปหาพี่กล้วยเฉพาะแบบไปนวดขา ไปนวดกล้ามเนื้อให้ดี เพราะว่าอุ้มลูกเนี่ยมันปวดหลังนะทุกคน บางทีก็เหมือนแบบ คือตั้งแต่คลอดอ่ะ ขาน่ะมันตึงมากเลยนะคะ เออ ตั้งแต่ท้องอ่ะ ตอนท้องคุณพ่อก็นวดขานวดอะไรให้อยู่ แต่ว่ามันก็แบบ ก็นวดเบาๆอ่ะเนาะ ตอนนี้ขามันตึงมากทุกคนเชื่อไหมว่านั่งยองๆปุ๋ยนั่งไม่ได้อะค่ะทุกคน เพราะว่าขามันตึงต้องไปคลายเส้นนะคะ หรือจะนั่งคลายเส้นเองอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าบางทีมันก็ มันก็นั่งทำอย่างอื่นไง มันมือมันไม่มาคลายเส้นอ่ะเนาะ ทีนี้ก็เลยคิดว่าอ่าเดี๋ยวถ้าไปหาพี่กล้วยก็จะไปนวด แล้วก็ตอนนี้ลองสั่งสมุนไพรอบมา สมุนไพรอบกระโจม ถ้าดีเดี๋ยวปุ๋ยจะรีวิวให้ดูนะ คือแบบว่ารีวิวไม่เกี่ยวอะไรกับไม่เกี่ยวอะไรกับการโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะ แต่ว่าอยากแบ่งปันว่ามันดีหรือไม่ดี ถ้าไม่ดีก็คือเงียบๆไป แต่ถ้าดีก็คือจะรีวิวให้ หมายถึงว่าจะจะเล่าให้ฟังว่าเอออยู่แล้วมันเป็นยังไงเนาะ แล้วเป็นคนหลังคลอดที่ไม่อาบน้ำไม่ค่อยอาบน้ำร้อนอ่ะทุกคนขี้เกียจคือในห้องน้ำเราอ่ะมันไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น มันต้องออกมา มันต้องออกมาอาบห้องน้ำอีกห้องนึงซึ่งมันต้องเดินมาอีกฝั่งนึงอะค่ะ มันอยู่ข้างนอก เราก็ขี้เกียจเนาะ เราก็อาบแต่น้ำเย็นตลอดเลยนะคะ ในเรื่องของการดูแลรูปร่างเขาบอกว่าให้อาบน้ำอุ่นเนาะมดลูกเข้าอู่เร็วอะไรอย่างนี้ คุณปุ๋ยหุ่นกระชับไวมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะ แนะนำให้นวดอบตัวใช่ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปนวดนะ แต่ว่าอบตัวเนี่ยก็ก็เดี๋ยวอบเองที่บ้านเอา ดื่มน้ำอุ่น อ๋อ ดื่มน้ำอุ่นใช่ไหม น้ำอุ่นก็กินนะ ปุ๋ยก็กินอยู่ เอ๊ะ นี่เขาจะทำงานกันแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวจบไลฟ์ก่อน วันนี้มีตัดสิน มีตัดสินโบตาพีไอดอลนะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์แล้วก็ ต้องทำงานต่อ <laughs> ทำงานตลอดเลยค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวตอบคำถามเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวยืนให้ดูหุ่นนะคะ ถ้าเราทานหวานหรือน้ำตาลเยอะลดยากใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ลดยาก แล้วก็ต้นแขนก็จะใหญ่ ต้นขาก็จะใหญ่นะคะ แล้วก็เซลลูไลท์ก็จะมาเยอะพอสมควรนะคะ ต้องอ่านตรงนี้เพราะตรงนี้มองไม่ค่อยเห็น <laughs> สงสัยสายตาสั้นอีกแล้วนะคะ หุ่นดีมากเลย ขอบคุณนะคะ เอ่อ สวัสดีทุกคนค่ะ นี่กี่นาที ยี่สิบนาทีแล้วแสดงว่าปุ๋ยออกประมาณสิบห้านาทีแล้วเนาะ ไป สิบห้านาทีได้ ทุกคนดู ทุกคนดูหุ่นตอนนี้นะคะ นี่มันก็ใกล้จะคืนรูปแล้วนะเนี่ย ทุกคนดูสิ นี่คือขนาดแค่ท่านี้นะเนี่ย เนี่ยกล้ามเนื้อตรงนี้เริ่มชัดแล้ว สิ่งที่เราจะเอาคืนก็คือแค่นิดหน่อยเองอะค่ะ แล้วก็ตรงนี้เอาให้มันหายไปเนาะ เพราะว่าตรงนี้ปุ๋ยยังไม่ได้ออกแรง ปุ๋ยยังไม่ได้ออกแรงเล่นนะคะ ถ้าปุ๋ยออกแรงเล่นเนี่ยแป๊บเดียวมันก็น่าจะหายไป ดีใจอะ อ่ะ ฮึบ ลุกยากเพราะว่าขาตึง ออกเบาๆไปก่อน ใช่ใช่ใช่ รอลุ้นเพื่อนๆโบต้าพีไอดอลวันนี้รอลุ้นนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ ใครจะถูกได้รับคัดเลือก มีแต่คนแบบ หุ่นดีทัศนคติดีทั้งนั้นเลย กล้ามเนื้อมาไวมาก ใช่ใช่ใช่ ก็รู้สึกว่ากล้ามเนื้อ เพื่อนๆขออภัยตกใจหมดเลย มันหลุดมือหล่น ขออภัยค่ะ อ่ะ ให้ดู หุ่นวันนี้นะคะ หลังคลอดสองเดือน หลังผ่าคลอดด้วย เดี๋ยวปุ๋ยจะถ่ายรูปเอาไว้ แล้วปุ๋ยก็จะ ปุ๋ยก็จะโพสต์ใน Facebook ในเพจนะคะ หุ่นหลังคลอดเอาเขมวพุงหนึ่งสองสามเขมวแล้ว เขมวอุ้ยมีลายกล้ามเนื้อทุกคน เออแต่เวลาเขาถ่ายรูปเขาก็เขมวกันอะเนาะมันก็เห็นลายกล้ามเนื้อเนาะนี่มีลายกล้ามเนื้อด้วยอะ ตรงนี้ก็มีแต่ว่าแสงมันแสงมันอันนี้เยอะเกินนะคะ ดีใจจังเลยอ่ะก็สำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะ ใครที่อยากมีรูปร่างที่สวยนะ ก็แนะนำนะคะ ออกกำลังกายไปด้วยนะ แล้วก็โปรตีนเนี่ยอย่าให้ขาดนะคะ เพราะว่าการทานโปรตีนถึงหนึ่งก็คือเอ่อคุณแม่เนี่ย ไม่เพลีย คุณแม่ ได้โปรตีนผ่านไปทางน้ำนมให้ลูกนะคะ อย่างเพียงพอ ร่างกายคุณแม่ก็ไม่โทรมมาก เพราะว่าโปรตีนคุณแม่ถึง แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือคุณแม่ก็หุ่นดีเร็วขึ้น ถ้าเกิดคุณแม่กินแล้วก็มีทำกิจวัตรประจำวันหรือว่าแอบออกกำลังกายแอบสควอตนิดหน่อยอย่างนี้นะคะ หุ่นก็จะดีเร็วขึ้น ลูกก็สมบูรณ์แข็งแรงค่ะ เหมือนเด็กหญิงวีรดาค่ะ ก็วันนี้จากลาทุกคนไปนะคะ ที่หุ่นนี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวปุ๋ยจะขอถ่ายรูปไว้นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ ถ้าปุ๋ยตัดสิน ตัดสินโบต้าพีไอดอลเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องต้องไปตัดสินโบต้าพีไอดอลก็จะมีคณะกรรมการเป็นบอสทั้งห้านะคะ แล้วก็เป็นประธานอีกสองคน เป็นผอ.ด้วยนะคะ น้องเบนด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนล่วงหน้าค่ะ เพราะว่าคนที่เป็นโบต้าพีไอดอลนะคะ นอกจากจะได้รับเงินรางวัลแล้ว ยังจะได้ airtime ในช่วงช่วงเวลาการโฆษณาต่างๆของเขาด้วย รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่จะเข้ามาอีกเยอะมากเลย จะเข้าไปจะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ได้เข้าไปดูประกวด Miss Universe ด้วย แล้วก็โอ้โห ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ กับคุณครูเงาะกับใครหลายๆคนเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพความมั่นใจหรือว่าเรื่อง body นะคะทุกคน เอาล่ะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็ส่งคำถามมาไว้ในข้อความได้เลยนะคะ ปุ๋ยจะทยอยตอบนะคะ ปุ๋ยทยอยตอบเองไม่มีแอดมินค่ะ เพราะว่า อยากคุยกับทุกคนเอง ถ้าให้แอดมินตอบปุ๋ยก็ไม่ ปุ๋ยก็ไม่ได้สัมผัสกับทุกคนเนาะ ลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ